มีผู้นำมันก็ระยำสมองมาคนจะตายหายยังไงส้นตีนออกคำสั่งแต่แม่งไม่เคยจะรื้อหาคำสั่งสมองหมามึงแต่ปัญหาไอ้ส้นตีนตั้งแต่อยู่มาแม่งไม่เคยจะรับผิด รับแต่อภิสิทธิ์อยู่เหนือกฎหมายไอ้ส้นตีนสอนกูจังว่าให้ระวังอย่ากาดตกแต่หมอโอสถยังกะนายหน้าขายวัคซีนของฟรีๆแม่งไม่เอามาฉีดวัคซีนแต่โปรตีนซื้อมาหาพ่อไอ้ส้น หาทั้งตกงานทั้งตกยาซื้ออาวุธกากากมันนั่งกูเล่นไอ้ส้นตีนนี่มันสงครามที่ต่อสู้กับเชื้อโรคไม่ใช่สงครามโลกที่สู้ด้วยปืนไอ้ส้นตีนระบาดแต่ละครั้งพวกกูแทบหมดตัวเพราะไอ้ชาติชั่วมันบริหารไอ้ส้นตีน
เสียงเข้าไหม
ร้านคนจนไม่ต้องติดตามคำสั่งแต่เปิดขายยันสว่างมีแต่เซเว่นไอ้ส้นตีนร้อยยี่สิบวันประกาศจะเปิดประเทศขับวิ่งไอ้ตูแม่มึงแหกตาดูไอ้ส้นตีน
เสียงเข้าไหม แต่แล้วดูของทุกอย่างหนึ่งก็ก็คือนักข่าวคนเดียวมาถ่ายแค่จุดเดียวอ่ะ จุดรวมแล้วก็ไม่ได้ถ่ายในขบวนถ่ายแค่ตอนข้างนอกแล้วก็ที่จุดแค่นั้นเองแต่ว่ามันก็มีถ่ายว่าเออมาในขบวนหรืออ่า
มีผู้นำมันก็ระยำสมองมาคนจะตายหายังไงส้นตีนออกคำสั่งแต่แม่งไม่เคยจะรื้อหาคำสั่งสมองหมามึงแต่ปัญหาไอ้ส้นตีนตั้งแต่อยู่มาแม่งไม่เคยจะรับผิด รับแต่อภิสิทธิ์อยู่เหนือกฎหมายไอ้ส้นตีนสอนกูจังว่าให้ระวังอย่ากาดตกแต่หมอโอสถยังกะนายหน้าขายวัคซีนของฟรีๆแม่งไม่เอามาฉีดวัคซีนแต่โปรตีนซื้อมาหาพ่อไอ้ส้นตีนคนจะตายหาทั้งตกงานทั้งตกยาซื้ออาวุธกากากมันนั่งกูเล่นไอ้ส้นตีนนี่มันสงครามที่ต่อสู้กับเชื้อโรคไม่ใช่สงครามโลกที่สู้ด้วยปืนไอ้ส้นตีนระบาดแต่ละครั้งพวกกูแทบหมดตัวเพราะไอ้ชาติชั่วมันบริหารไอ้ส้นตีนร้านคนจนไม่ต้องติดตามคำสั่งแต่เปิดขายยันสว่างมีแต่เซเว่นไอ้ส้นตีนร้อยยี่สิบวันประกาศจะเปิดประเทศขับวิ่งไอ้ตูแม่มึงแหกตาดูไอ้ส้นตีน
อะไรนะมันสูงไปผมว่า อ๋อ พอดีแล้วพอดีแล้ว ลองพูดพี่ลองพูด
ได้ยินชัดเจนนะ ปิด sound หน่อย
เบาเสียงให้พี่ เบาเลย
ทักไป
สวัสดีครับ
รอบหน้า เพราะว่าอยู่รถ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประชาชน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต อ่ะกดเบาไปเลย
ปิดเลย
ปิดเลยก็ได้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลัง รับฟังอยู่ ในวันนี้ผมก็ก่อนอื่น ต้องกราบขออภัย พี่น้องประชาชนชาวเมืองพัทยา เพื่อนๆที่ได้ติดตาม ไลฟ์สดของผมในเมื่อวานนี้
ใช้กดแชร์
ถึงการจัดกิจกรรมมินิคาร์ม็อบพัทยา มีเหตุความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่ผมต้องประกาศยกเลิกอย่างกระทันหัน ก็ขอบคุณทุกท่าน เพื่อนๆที่เดินทางมาไกล ผมได้รับสายโทรศัพท์เข้ามาเดินทางมาจากกรุงเทพอยู่บนมอเตอร์เวย์เดินทางมาจากระยอง เดินทางมาจากจันทบุรี ผมต้องกราบขออภัย ด้วยความผมด้วยความว่าผมเป็นห่วงด้านความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่สุด ด้วยสถานการณ์ การจัดชุมนุมในวันพรุ่งนี้ขอในวันนี้ ได้รับข่าวมา จากวงใน จึงทำให้ผมตัดสินใจยกเลิกอย่างเร่งด่วน และภารกิจของเราวันนี้คือการไปส่งหนังสือให้ตรวจสอบจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพของสื่อมวลชน ฉะนั้น วันนี้ผมได้ยกเลิกการจัดกิจกรรมคาร์ม็อบและไปส่งหนังสือให้ที่ทำการสสกวินนาถ ตาคีรวมทั้ง บริษัท ทิพย์มณีมีเดียเน็ตเวิร์กจำกัดแต่ผมจะขอเป็นการอ่าน แถลงส่งสารผ่านสื่อออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว และใครที่เข้ามาแล้วขอให้แชร์ต่อไป ขอบคุณทุกคนที่แชร์ ผมจะเริ่มจาก การส่งสารถึง บริษัทที่ถือว่าเป็นบริษัทต้นสังกัด ของสื่อมวลชน ท่านที่มีการ ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ได้เกิดความเสียหาย การปฏิบัติหน้าที่สื่ออย่างไม่เป็นกลาง ฉะนั้น ผมได้ทำหนังสือไว้หน้าตาเป็นแบบนี้ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้อ่าน เพื่อส่งไปยังบริษัท ทิพย์มณีมีเดียเน็ตเวิร์กจำกัด เรียนผู้บริหารบริษัททิพย์มณีมีเดียเน็ตเวิร์กจำกัด เรื่อง ให้ตรวจสอบ
เห็นไหม
จริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
เสียงไม่ชัด
อ้างถึง โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่าสมชายโคกร่ามแขก เนื่องในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาหรือ สี่ทุ่ม มีสื่อสารมวลชนท่านหนึ่งใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่า สมชายโคตรล่ามแขก ได้โพสต์ข้อความโดยเปิดสาธารณะมีเนื้อหาตามโพสต์ว่า ไม่รู้เป็นไร ผมไม่เคยมีอคติกับแกนนำทุกคนนะแต่วันนี้ ผมจะถามพวกคุณ ดูต้องการอะไรบ้านเมืองมันยังไม่ป่นปี้พอกับความรู้สึกมึงใช่ไหม พวกมึงต้องการความชิบหายมากกว่านี้ พวกมึงหยุดก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังคอจุดวอจุดยอยักษ์จุดนะจ๊ะ เสียงไม่ค่อยได้ยินใช่ไหม
เสียงไม่ค่อยชัดพี่ ไมค์ไมค์ขยับไมค์ขึ้นหน่อยพี่
อ่าครับ เสียงเป็นไง
เขาบอกเสียงไม่ชัดครับพี่
เสียงมันแตกๆหรือว่ายังไง
คือเสียงขาดขาดหายหาย
ขาดขาดหายหายใช่ไหมอ่าน่าจะเป็นที่ตัวอุปกรณ์งั้นเดี๋ยวปิดอุปกรณ์เดี๋ยวถอดถอดอุปกรณ์ออกอ่ะ ถอดถอดเลยเอาเป็นไม่ต้องใช้ อ่า แสดงว่าอุปกรณ์ ใช้ไม่ได้ ถอดถอดปลั๊ก อ่ะขออนุญาตทดสอบเสียงกันอีกครู่เดี๋ยวผมจะพูดให้ดังนะครับ ตอนนี้เสียงน่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วใช่ไหมครับ อ่ะโอเคได้ยินมาแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมา สิ่งที่แนบมานะครับคือ Facebook ส่วนตัวของสื่อสารมวลชนท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าสมชายโคกล่ามแขกได้โพสต์ข้อความโดยเปิดสาธารณะโดยมีเนื้อหาตามโพสต์ว่าไม่รู้เป็นไรผมไม่เคยมีอคติกับแกนนำทุกคนนะแต่วันนี้จะถามพวกคุณดูต้องการอะไรบ้านเมืองมันยังไม่ป่นปี้ พอกับความรู้สึกพวกมึงใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ จากข้อความดังกล่าว คณะกรรมการประชาชนขับไล่เผด็จการแห่งชาติได้มีความเห็นตรงกันว่า อาจจะเป็นข้อความที่ไม่เหมาะสม เนื่องจากการทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนที่ดีนั้นไม่ควรที่จะแสดงออกถึงความคิดแบบเลือกข้างอย่างชัดเจน แต่ควรจะปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักความเป็นกลางและนำเสนอข่าวสารอย่างตรงไปตรงมาให้กับประชาชนเพื่อได้รับทราบข้อมูล ที่ถูกต้องแท้จริงถึงแม้ว่าการแสดงออกทางความคิดเห็นจะเป็นการโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก็ตาม แต่ก็ยังคงไม่เหมาะสมเพราะผู้โพสต์มีความเกี่ยวข้องในการทำงาน เป็นสื่อมวลชน ซึ่งเป็นที่รู้จักของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอบางละมุงและเมืองพัทยาเป็นอย่างดี ในปัจจุบัน ผู้สื่อข่าวรายนี้ยังได้ทำหน้าที่ติดตามสสกวินนาถตาคี โดยให้ความร่วมมือช่วยเหลือในการนำข่าวและเสนอข่าวทั่วไป โดยการที่เป็นสื่อมวลชนนั้นไม่ควรอย่างยิ่งที่จะทำงานแบบเลือกข้างหรือติดตามนักการเมืองคนใดคนหนึ่ง ในส่วนของการแสดงออกความคิดเห็นของประชาชนต่อนายกรัฐมนตรี หรือการแสดงออกจุดยืนทางการเมืองนั้น เป็นสิ่งที่ประชาชนสามารถพึงกระทำได้ตามสิทธิขั้นพื้นฐาน ของประชาธิปของประชาชนภายใต้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยดังนั้น การมายื่นหนังสือหรือการส่งสารมายังบริษัททิพย์มณีมีเดียเน็ตเวิร์กจำกัด ของประชาชนในวันนี้เพื่อให้ผู้บริหารบริษัททิพย์มณีมีเดียเน็ตเวิร์กจำกัดได้ทำการตรวจสอบจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพของสื่อมวลชนท่านนี้ รวมทั้งให้หยุดรับข่าวสารจากสื่อมวลชนท่านนี้ ลงชื่อขอแสดงความนับถือนายวันเฉลิมกุนเสนเลขาธิการคณะกรรมการประชาชนขับไล่เผด็จการแห่งชาติ นี่คือหนังสือ ที่ ผมขออนุญาตส่งสาร ผ่านสื่อสารออนไลน์ไปยังบริษัททิพย์มณี เน็ตเวิร์กหรือที่ชาวบ้านทราบกันดีคือทิพย์มณีเคเบิล ให้ผู้บริหารทิพย์มณีมีการตรวจสอบจริยธรรม ว่าการทำหน้าที่ของสื่อท่านนี้เหมาะสมหรือไม่และขอให้ยุติ การรับข่าวสารจากสื่อท่านนี้หรือเป็นที่เข้าใจ ว่าซื้อข่าวจากสื่อท่านนี้ โดยหนังสือฉบับนี้ หลังจากที่ผมจบไลฟ์นี้ ผมขออนุญาตทำการส่ง ผ่านไปรษณีย์ ตอบรับ ไปยังบริษัท ทิพย์มณี มีเดียเน็ตเวิร์กจำกัด พร้อมกับเอกสารที่แนบคือหน้า เฟซบุ๊ก ของผู้สื่อข่าวท่านนี้ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งฉบับ ในวันที่ ยี่สิบแปด ผมได้เสนอไปถึง นางสาวกวินนาถตาคี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเรื่อง ให้ตรวจตรวจสอบ จริยธรรมจริยธรรมและมาตรฐานสื่อมวลชน โดยสิ่งที่แนบมาก็เช่นเดียวกันคือหน้า เฟซบุ๊ก ที่มีการโพสต์ ในข้อความเหมือนกัน ขออนุญาต อ่าน ไปยังสสกวินนาถตาคีส่งสาร ผ่านสื่อสารออนไลน์ไปยังสสกวินนาถตาคีและเช่นเดียวกัน ผมก็จะส่งหนังสือฉบับนี้ ผ่านไปรษณีย์ ส่งไปยังสำนักงานที่ทำการ ของสสกวินนาถตาคีเช่นเดียวกัน สาเหตุที่ผมต้องมีการส่งสารและไม่ได้ไป ก็ด้วยสถานการณ์ ปัจจุบันที่มีสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา จึง ได้คิดเห็นแล้วว่าการที่จะพาคนไปจำนวนมาก อาจเสี่ยงต่อการที่จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสได้ ผมจึงตัดสินใจ ยกเลิกกิจกรรมมินิคาร์ม็อบวันนี้พร้อมกับกิจกรรมการไปส่งหนังสือและใช้สื่อ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวส่งสารให้ท่านแทน วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียนนางสาวกวินนาถ ตาคี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเรื่องให้ตรวจสอบจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพของสื่อมวลชน สิ่งที่แนบมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่าสมชายโคกล่ามแขก เนื่องจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา มีสื่อสารมวลชนท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่า สมชายโคกล่ามแขก ได้โพสต์ข้อความโดยเปิดสาธารณะมีเนื้อหาตามโพสต์ว่าไม่รู้เป็นอะไรผมไม่เคยมีอคติกับแกนนำทุกคนนะแต่วันนี้ผมจะถามพวกคุณดูคุณต้องการอะไรบ้านเมืองมันยังไม่ป่นปี้พอกับความรู้สึกพวกมึงใช่ไหมหรือพวกมึงต้องการความชิบหายมากกว่านี้ พวกมึงหยุดก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังคอจุดวอจุดยอจุดนะจ๊ะ จากข้อความดังกล่าวคณะกรรมการประชาชนขับไล่เผด็จการแห่งชาติได้มีความเห็นตรงกันว่าอาจจะเป็นข้อความที่ไม่เหมาะสมเนื่องจากการทำหน้าที่เป็นสื่อสารมวลชนที่ดีนั้นไม่ควรที่จะแสดงออกถึงความ คิดแบบเลือกข้างอย่างชัดเจนแต่ควรจะปฏิบัติหน้าที่ยึดหลักความเป็นกลางและนำเสนอข่าวสารอย่างตรงไปตรงมา ให้กับประชาชนเพื่อที่จะได้รับข้อมูล ที่ถูกต้องอย่างแท้จริง และถึงแม้การแสดงออกทางความคิดเห็นจะเป็นการโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก็ตาม แต่ก็ยังคงไม่เหมาะสมเพราะผู้โพสต์มีความเกี่ยวข้องในการทำหน้าที่สื่อมวลชน ซึ่งเป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอบางละมุงและเมืองพัทยาเป็นอย่างดี ในปัจจุบันผู้สื่อข่าวรายนี้ยังได้ทำหน้าที่ติดตามสสกวินนาถ ตาคี โดยให้ความร่วมมือช่วยเหลือในการทำงานนำเสนอข่าวทั่วไป โดยการที่เป็นสื่อมวลชนนั้นไม่ควรอย่างยิ่งที่จะทำงานแบบเลือกข้าง หรือติดตามนักการเมืองคนใดคนหนึ่ง ในส่วนของการแสดงออกความคิดเห็น ของประชาชนต่อตัวนายกรัฐมนตรีหรือการออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองนั้น เป็นสิ่งที่ประชาชนสามารถพึงกระทำได้ตามสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยดังนั้นการมายื่นหนังสือของประชาชนเพื่อให้สสกวินนาถ ตาคีได้ทำการตรวจสอบ จริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพของสื่อท่านนี้และหวังว่าการทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีของท่านจะเข้าใจเจตนารมณ์ของประชาชน ขอแสดงความนับถือลงชื่อวันเฉลิมกุนเสน คณะกรรมการประชาชนขับไล่เผด็จการแห่งชาติ และแน่นอนครับผมจะส่งหนังสือปิดผนึกใส่ซองปิดผนึกลงทะเบียนแบบนี้ ไปให้สสกวินนาถโดยจะส่งไปที่ทำการสสกวินนาถและจะส่งไปที่บริษัททิพย์มณีมีเดียเน็ตเวิร์กจำกัด เพื่อให้ผู้บริหารทิพย์มณีมีเดีย ได้มีการตรวจสอบและ ตามที่เราร้องขอเพื่อให้มีการระงับการรับข่าวจากสื่อท่านนี้ และหวังว่าสสกวินนาถจะเข้าใจ การทำหน้าที่ของประชาชนที่ออกมาพูดในเรื่องของการที่ท่านมีสื่อตามการเป็นสื่อสารมวลชนนั้น ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะติดตามนักการเมืองคนใดคนหนึ่ง หวังว่าตัวสสเองตัวผู้แทนเองจะเข้าใจในเรื่องนี้ และพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ผมก็ได้กล่าวเกริ่นตั้งแต่เบื้องต้น ว่าผมต้องกราบขออภัยในการที่เลื่อนการจัดมินิคาร์ม็อบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เวลา สิบสามนาฬิกา ซึ่งวันนี้มีหลายคนได้เห็นก็ได้ยกเลิก บางคนเดินทางมาไกล มีหลายคนโทรเข้ามาเดินทางมาจากทั้งกรุงเทพทั้งจากจันทบุรีและจังหวัดระยอง ผมก็ขอบคุณ ที่ท่านติดตามและท่านมีใจรักในระบอบประชาธิปไตยไม่ว่ามีการจัดกิจกรรม ไล่นายกประยุทธ์เมื่อไหร่ทุกท่านพร้อมที่จะออกมาฉะนั้น สำหรับกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด วันนี้ ขอให้ท่าน อดใจรอ ผมได้เลื่อนกิจกรรมไปจัดในวันที่ แปด วันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคมที่พื้นที่เมืองพัทยา ผมจะจัดบิ๊กคาร์ม็อบ คาร์ม็อบพัทยาครั้งที่สอง โดยผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง จากแปดจังหวัดภาคตะวันออก มาร่วมกันที่เมืองพัทยา เพื่อขับไล่ รัฐบาลฆาตกร ขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชา ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเข้าขั้นวิกฤต พี่น้องที่รักทุกท่านครับ บางท่านไม่เข้าใจว่าการออกมาของเราวันนี้ต้องการอะไร มีสื่อสารมวลชนท่านหนึ่งก็เคยพูดไว้ผ่านช่องรายการดัง ออกมาพูดว่าการที่พี่น้องประชาชนประชาชนออกมาขับไล่นายกเป็นการ ออกมาต่อสู้ที่ผิดวิธีไม่สามารถแก้ปัญหาได้เพราะว่าจะต้องแก้ไขที่ กระบวนการและโครงสร้าง ผมย้อนถามกลับไปว่าครั้งหนึ่งมีคณะราษฎรจำนวนมากที่นำโดยนายอานนท์นำพา ไปปิดล้อมอาคารรัฐสภา เพื่อเรียกร้อง ให้คณะสวสสมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่สุดท้ายแล้วก็ถูกสสที่ประชาชนไม่ได้สวและสสที่ประชาชนไม่ได้เลือกเข้ามา คว่ำร่างกฎหมายไอลอ จึงทำให้การแก้ไขไม่สามารถดำเนินการได้ฉะนั้นผมฝากไปถึงบุคคลที่ไม่เข้าใจ ว่าการที่เราจะเปลี่ยนโครงสร้างนั้น เราก็ต้องจัดการในตัวของประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ประชาชนจำนวนมากพร้อมใจกัน ไม่ว่าคนจะเคยเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงหรือเสื้อหลากสี ล้วนแล้วแต่มีความคิดเห็นตรงกัน ว่าปัญหาสำคัญต้นตอสำคัญของประเทศชาติในตอนนี้ ก็คือตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ล้มเหลวจนทำให้เกิดคลัสเตอร์รอบสาม เป็นเหตุให้ประชาชนออกมาจำนวนมากและมากไปกว่านั้น สิ่งที่จะพังตามลงมาก็คือเศรษฐกิจภายในประเทศ ตอนนี้ประชาชนเรียกร้องให้ประยุทธ์ลาออกเพื่ออะไรครับพี่น้องครับ เพื่อที่ถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกแล้ว รัฐมนตรีทั้งคณะสามสิบหกคนจะต้องสิ้นสภาพลงไป และประชาชนหวังว่าในการเลือกตั้งเข้ามาใหม่ ภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบ จะไม่มีการ นายกลาออกไม่ได้แปลว่ายุบสภาขอให้ทุกท่านเข้าใจใหม่ทุกท่านเข้าใจว่าการที่นายกลาออกแล้วจะต้องยุบสภาไม่ใช่ แต่การที่นายกลาออกเพื่อที่จะล้างไพ่ใหม่และให้มีการเลือกนายกขึ้นมาใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบ ซึ่งก็จะมีแคนดิเดตแคนดิเดตนายกด้วยกันเจ็ดท่าน โดยพรรค เพื่อไทยก็จะมีคุณสุดารัตน์ แล้วก็คุณชัชชาติแล้วก็คุณชัยเกษมที่ถูกเสนอชื่อขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ในส่วนพรรคอนาคตใหม่ก็จะมีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ในส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็จะมีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และในส่วนพรรคภูมิใจไทย ก็จะมีคุณอนุทิน และในส่วนพรรคพลังประชารัฐก็จะมี ประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่ง มีหนึ่งคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจึงไม่สามารถที่จะโหวตเลือกให้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถ้าพลเอกประยุทธ์นั้นลาออก แต่ถึงอย่างไรก็ตามภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบเป็นไปได้ไหมที่สวสองร้อยห้าสิบคนจะเลือกพลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกครั้งแน่นอนว่าเป็นไปได้ แต่ถ้าประยุทธ์ลาออกแล้ววันนี้ผมถามจริงๆมึงยังจะหน้าด้านกลับเข้ามาเป็นนายกอีกเหรอ ฉะนั้น หวังว่าการลาออกของประยุทธ์จันทร์โอชา จะส่งผล ให้ผู้แทนราษฎรห้าร้อยท่านสวสองร้อยห้าสิบตัว เลือกประชาชน และเลือกสเลือกนายกที่เหมาะสมขึ้นมานำพาประเทศชาติ เข้ามาแก้ไขสถานการณ์ เชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ให้ได้อย่างโดยเร็วและที่สำคัญช่วยมาฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย และฝากถึงตัวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าการที่ท่านแก้ไขปัญหาปลายเหตุโดยการประกาศเคอร์ฟิวในหลายๆจังหวัดในพื้นที่ประเทศไทย เป็นการแก้ปัญหาที่ผิดพลาดและล้มเหลว ตั้งแต่มีการประกาศเคอร์ฟิวมานั้น ตัวเลขของผู้ติดเชื้อไม่เคยลดลงเลย มีแต่เพิ่มขึ้น วันนี้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนมีคนตายอีกเป็นร้อย เท่ากับว่าเป็นที่ประจักษ์แล้วการประกาศเคอร์ฟิวให้คนงดออกจากบ้านหลังสามทุ่มถึงตีสี่ไม่ได้เป็นการช่วยแก้ปัญหาเลยแม้แต่น้อย ฉะนั้น ขอให้นายกรัฐมนตรียกเลิกประกาศเคอร์ฟิวเพื่อ ให้เศรษฐกิจนั้นเดินหน้าได้ ตอนนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้น คือจำนวนผู้ติดเชื้อ แต่สิ่งที่กำลังจะพังทลายคือระบบเศรษฐกิจในประเทศไทย ขอให้ประยุทธ์จันทร์โอชา จงหันมองประชาชน เข้าใจประชาชน และเข้าใจว่าเชื้อไวรัสโคโรนา มันสามารถแพร่กระจายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นประชาชน ก็จะร่วมกันป้องกัน ไม่ว่าการใส่หน้ากากก็ดี หรือการหมั่นล้างมือบ่อยๆและที่สำคัญต้นเหตุที่จะสามารถแก้ไขได้ ไม่ใช่การประกาศล็อกดาวน์แต่ในฐานะผู้นำประเทศ ต้องมีการจัดสรรวัคซีน ที่ดีให้กับประชาชนและเพียงพอกับประชาชน ตอนนี้ประเทศไทยคือประเทศเดียวในอาเซียน ที่ไม่ได้ร่วมโครงการวัคซีน หลายประเทศลาว เวียดนามกัมพูชามาเลเซียสิงคโปร์ในทวีปในอาเซียนเขาจับมือกัน เพื่อจะจัดสรรวัคซีนให้กับประชาชนแต่ทำไมประเทศไทยไม่ได้อยู่หนึ่งในนั้น ฝากถึงนายกรัฐมนตรี ให้ใช้บุคคลที่เหมาะสมการที่ท่านเอาก่อสร้างมาเป็นหมอนั่นคือความผิดพลาดความล้มเหลวของความคิดผู้บริหาร และมากไปกว่านั้น การที่ท่านมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศแล้วไม่สามารถ สื่อสารกับต่างชาติได้สื่อสารจากบริษัทต่างชาติเพื่อจะจัดวัคซีนให้กับคนไทยผมแนะนำให้ท่านปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นี่คือจะเป็นเรื่องที่เหมาะสม อย่าเก็บบุคคลเหล่านี้ไว้ วันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชา ประชาชนมากมายเรียกร้องให้ท่านแสดงความรับผิดชอบ ถ้าเป็นผู้นำในชาติอื่นๆเขาต้องรับผิดชอบโดยการลาออก แต่ผมไม่เคยเจอ ผู้นำประเทศไทยคนไหนที่หน้าด้าน เท่าประยุทธ์จันทร์โอชา และวันนี้ท่านออกมาประกาศว่าท่านเป็นลูกผู้ชายชาติทหารชายชาติทหาร จะไม่ขอทิ้งประชาชนฉะนั้นประชาชนวิงวอนขอร้อง ให้ท่านทิ้งประชาชนเถอะ ท่านไม่ต้องมารักประชาชนในเวลานี้เพราะถ้าท่านยังคงอยู่ ปัญหาโควิด สิบเก้า ก็ไม่สามารถแก้ไขได้
บริษัท
เพราะผู้นำที่ขาดซึ่งวิสัยทัศน์ ผู้นำที่ไม่มีความคิดเป็นผู้นำ ผมไม่อยากจะว่าท่านโง่ถึงแม้ท่านจะไม่มีสมองก็ตาม นะครับฝากไปถึงและฝากถึงวันที่ยี่วันที่แปดทิ้งท้ายด้วยวันที่แปดคาร์ม็อบที่จะเกิดขึ้น ที่พัทยา วันที่แปดนี้ ผมขอสมัครการอาสามอเตอร์ไซค์ จำนวน ห้าสิบคัน ให้มานัดหมายพบกับผมได้ที่สำนักงานกฎหมายซื่อตรง ในวันที่เจ็ด ในวันเสาร์ที่เจ็ดผมจะประชุมการอาสามอเตอร์ไซค์และก็จะมีให้สัญลักษณ์ เป็นปลอกแขนเพื่อให้ท่านควบคุม มวลชนที่จะมาในวันที่แปด กำหนดเส้นทาง เมื่อครั้งที่แล้วการจัดคาร์ม็อบที่พัทยา เราประสบปัญหาในเรื่องของขบวนขาดตอน และวันที่แปด ผมจะจัดทีมการอาสา เป็นที่เด่นชัดมีปลอกแขนสามารถควบคุมไม่ให้ขบวนขาดตอน ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่อาสาจะมาร่วมเป็นการอาสาวันที่เจ็ดวันเสาร์เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นขอให้มาพบผมได้ที่สำนักงานกฎหมายซื่อตรงแห่งนี้ผมได้เช็คอินเข้าไปในไลน์นี้และถ้าใครมาหาไม่เจอสามารถโทรสอบถามผมได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด เก้า ห้า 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 หรือว่าท่านจะส่งข้อความมาทาง inbox ส่วนตัวผมก็ได้ ในการที่จะเข้ามาเป็นการอาสาเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนในวันที่แปด ผมหวังว่าวันที่แปดการจัดกิจกรรมคาร์ม็อบจะมีรถร่วมขบวนอย่างน้อยๆ หนึ่งพันสองร้อย คัน จากครั้งแรกมีรถร่วมขบวนเจ็ดร้อยคัน ครั้งที่สองผมอยากจะเห็นภาพบรรยากาศ รถที่วิ่งบนถนนที่กำลังเงียบสนิทในตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย คัน ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องเคลื่อนขบวนจาก เอาเป็นว่าจากที่ไหนเดี๋ยวผมอุบไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะนัดหมายแล้วพาพ่อแม่พี่น้องเคลื่อนขบวน ให้ดูภาพบรรยากาศเศรษฐกิจที่พังพินาศของเมืองพัทยาภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของประยุทธ์จันทร์โอชาที่ล้มเหลวมาโดยตลอด ฉะนั้น ฝากพี่น้องดูไลฟ์นี้ แชร์ต่อๆกันไป ไลฟ์นี้จะไม่ถูกลบในขณะที่ไลฟ์อื่นๆที่ผมเคยไลฟ์ไว้ผมก็จะค่อยๆลบไปเรื่อยๆแต่ไลฟ์นี้ผมจะยังไม่ลบจนกว่าจะถึงวันที่แปดฉะนั้นฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ช่วยแชร์กันต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและขอบคุณคนที่เดินทางมาพัทยาในวันนี้กราบขออภัย วันนี้ขอให้ประชาชน จงได้รับประชาธิปไตยแต่โดยเร็ว และสุดท้ายหวังว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะลาออกและหากท่านไม่ลาออก ขอให้ท่านเสียชีวิตแต่โดยเร็ว สวัสดีครับ กดปิดให้หน่อย นี่เป็นแชร์เลยนะ